เขาเรียกว่าหลายคนด้วยกัน แต่ที่นี่มาในยุคหลังๆนี้เนี่ย ที่เราจะพอจำได้ว่าก็คือในยุคของชัยวรมันที่ที่เจ็ด ส่วนชัยวรมันที่หกเป็นพ่อส่วนชัยวรมันที่ห้า ชัยวรมันที่สี่ที่สามนั้นเนี่ย คือจริงๆที่สองที่หนึ่งนี้เนี่ย มีสายเลือดพิมาย เขาแล้วมีสายเลือดเมืองเสียมก๊ก แต่เสียมก๊กนี่มันก็เหมือนกับว่าเมืองมันมันเหมือนกับเหมือนกับไอ้เขาเรียกว่า ถ้าว่าในประเทศไทยนี่ก็เขาเรียกว่ากรุงเทพอ่ะ อ่าเป็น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 ชื่อเป็นชื่อชื่อหนึ่ง แต่ทีนี้ก็ปรากฏขึ้นมาว่า หลังจากที่ ชัยวรมันที่เจ็ดเนี่ยได้สถาปนาเป็นเป็นกษัตริย์แล้วเนี่ย ความเจริญรุ่งเรืองเนี่ย คือความเจริญรุ่งเรืองก็มีอยู่ทุกยุคทุกสมัยอยู่หรอก ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้มีอะไรน้อยหน้ากันเพียงแต่แค่ว่าชัยวรมันที่เจ็ดนี้ เป็นกษัตริย์องค์สุดท้ายแห่งราชวงศ์วรมัน และก็เป็นกษัตริย์ที่ พราหมณ์ทั้งหลายเนี่ย ต่างก็ขนานนามว่าเป็นอโลวะปีเตศวรกับชาติมาเกิด คือจะเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตอันใกล้นี้ จนเป็นเหตุทำให้ เขาเรียกว่าชาวเมืองทั้งหลายเนี่ย ต่างก็สดุดี พร้อมใจกันถวาย ทักษิณาทานแก่ท่าน ฉะนั้นทรัพย์สินเงินทองในยุคของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนั้นเนี่ยมันจึงมากด้วย เขาเรียกว่าล้นเหลือน่ะ มันมาก คนก็เยอะ มากก็มากใช่ยังไงใช่ทั้งวันทั้งคืนก็ไม่หมด ทีนี้มันไม่หมดด้วยอะไร เขาบอกเอาไว้ว่ามหาจักรพรรดิเกิดเนี่ยหรือว่าพระโพธิสัตว์เกิดเนี่ย มันมีความสมบูรณ์ ฝนตกต้องตามฤดูกาล ทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรือง เขาเรียกเมืองเล็กเมืองน้อยขึ้นตรงต่อต่อเมืองหลวง แล้วก็เก็บค่าสวยค่าภาษีอากรเนี่ยไม่ขาดตกไม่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 ตกเรียเสียหาย ก็กลายมาเป็นว่าเป็นเป็นเป็นยุคที่จะเป็นยุคทองของของเมืองพระนคร เขาจะเรียกว่าเมืองอินทปัต แต่พอมาในยุคหลังๆนี้ เขาก็เลย ที่นี่เมือง ในเมืองอินทปัตนครเนี่ยก็เลยเปลี่ยนจากคำว่าจันทคุปมาก็เลยมาเปลี่ยนเป็นเขาเรียกราชวงศ์วรมัน คำว่าราชวงศ์วรมันนี่ก็คือมาจากคำว่าสองเมืองมาบวกกันก็คือ เขาเรียกเมืองเมืองเมืองพระนครกับเมืองพิมายมารวมกัน พอมารวมกันขึ้นมาก็เลยตั้ง ตั้งเป็นตั้งเป็นไอ้เขาเรียกว่า วรมันขึ้นมา ทีนี้พอตั้งขึ้นมาแล้วเนี่ยก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้ ทีนี้ในในเรื่องของพราหมณ์เนี่ยในเรื่องของท่านชัยวรมันที่เจ็ดเนี่ย ก็มีคนล่วงรู้ ถึงความในใจถึงจุดประสงค์ของท่านว่าทำไมท่านท่านมาเพื่อสิ่งใด จริงๆแล้วชัยวรมันที่เจ็ดนี้เนี่ยไม่ได้อยู่ในฐานะกษัตริย์ แต่เป็นกษัตริย์ส้มหล่น เป็นกษัตริย์ที่ไม่ใช่กษัตริย์ แต่พอมาเป็นกษัตริย์แล้วใหญ่กว่าใหญ่กว่าฐานะคนที่จะขึ้นเป็นกษัตริย์อีก เพราะในกฎมนเทียนบานของศาสนาพราหมณ์เนี่ย เมื่อหลังจากเขาบอกว่าเมื่อเมื่อเมื่อชัยวรมันที่หกตายแล้วเนี่ย ชัยวรมันที่หกนี้เนี่ยมีน้องชายอยู่สองคน แล้วก็มีลูกอยู่มีลูกชายอยู่สองคน มีน้องชายอยู่สองคน น้องชายของชัยวรมันที่หกนี้เนี่ย คนแรกชื่อเจ้าทัต คนที่สองชื่อเจ้าทม ทัตกับทมนี้นี่ ก็คือรักพี่ชายมากก็คือรักชัยวรมันที่หก ก็ไปปกครองเมืองเกาะแก แล้วก็คนที่สองนี่ก็ไปปกครองเมืองบันเตียชมาย ต่างคนก็ต่างที่เหมือนก็คล้ายๆว่าเป็นตระกูลที่รักใคร่เอ็นดูกันน่ะ ก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้ก็คือบ้านเมืองในช่วงนั้นก็มีความมีเขาเรียกมีความสุขอยู่ แต่ทีนี้สองคนนี้นี่ น้องชายของชัยวรมันที่หกนี้นี่ มันเหมือนกับฟ้าดินกลั่นแกล้ง ทั้งๆที่ว่ากฎมนเทียนบานนี้เนี่ย ต่างก็ยกย่องให้ น้องชายเนี่ย คือได้สถาปนาเป็นกษัตริย์เนี่ยองค์ต่อไป คนที่หนึ่งถ้าคนที่หนึ่งตาย คนที่หนึ่งไม่ขึ้นก็ดีคนที่หนึ่งตายก็ดีเนี่ยให้ให้น้องชายคนที่สองขึ้น แต่ที่นี่ในสมัยโบราณนี้นี่ คนที่จะเป็นกษัตริย์นี้เนี่ย มันจะต้องคัดมาจากคำว่าที่สุดของที่สุดคือยอดคนจริงๆถึงจะไปปกครองคนห้าล้านคนได้ คือเมืองพระนครเนี่ยมีคนเนี่ยประมาณห้าล้านคนถามว่าห้าล้านคนมันก็ใหญ่อยู่ มันก็เป็นเมืองที่มั่งคั่งอยู่ ทีนี้เขาให้เหตุผลยังไงล่ะ เขาจะให้เหตุผลกันคือว่าการเปลี่ยนรัฐการเปลี่ยนรัฐการเปลี่ยนไอเปลี่ยนไอเขาเรียกว่า เปลี่ยนการปกครองอ่ะ ไอหัวเมืองต่างๆเนี่ยมันจะทำการแยกตัวอยู่ตลอดเวลา เมืองขึ้นเนี่ยที่เคยเป็นเมืองขึ้นของเมืองพระนครเนี่ย มันก็จะมีอยู่ห้าหัวเมือง แต่ละหัวเมืองนี้นี่ มันก็จะกินเขาเรียกว่ามันก็จะมีพวกวัดภูบ้างพวกเมืองแขกบ้างแต่มันอยู่แถบประเทศลาวทั้งหมดนะ มันจะอยู่ติดมันมันจะมันมันจะอยู่ติดแม่น้ำโขงอ่ะ แต่ทีนี้ไอ้แม่น้ำโขงตรงไหนสถานที่ไหนเนี่ยที่มันมีรูปปราสาทปราสาทปราสาทเอาไว้เนี่ย แล้วก็เป็นชุมชนโบราณน่ะ นั่นแหละเขาเรียกว่า เคยเป็นเมืองขึ้นของเมืองพระนคร เพราะว่าการค้าขายในเมืองใน ค้าขายนี่เขาจะค้าขายตามตามแม่น้ำมากกว่า แต่ทีนี้ไอ้ห้าหัวเมืองนี้นี่ มันเหมือนกับว่าไส้ซึกตัวไร้กาที่สุดแล้วก็เป่าหูไม่มากที่สุดคือเวียดนามเพราะว่าไอ้ฝั่งนู่นก็เวียดนามมันอยู่ใกล้กัน เพราะมันมีแม่น้ำกั้นกลาง ก็เลยเป็นเหตุให้ห้าหัวเมืองนี้นี่ทำการแยกตัวออก อันนี้คือเรื่องของเรื่องว่าทำไมเจ้าทัดกับเจ้าทมเนี่ย ซึ่งเป็นสายเลือดวรมันแท้ๆเป็นน้องชายแท้ๆเนี่ย ถึงไม่สามารถจะได้ขึ้นได้ เพราะว่าหนึ่งบุญวาสนาไม่ถึง พอไปรบพอไปปราบกบฏปั๊บก็เกิดแพ้เขาอะ พอแพ้เขาขึ้นมาจะทำยังไงเรา ก็มาแบบนกปีกหักนี่ แล้วก็บอกให้เมืองพระนครเนี่ยตัดไอ้พวกห้าหัวเมืองออกรักษาเฉพาะส่วนที่มันมีอยู่ในในตัวเมืองหลวงก็พอแล้ว แต่ทีนี้เมืองหลวงนี่เนี่ย มันก็เท่ากับว่ามันเป็นเมืองที่ ถ้าไม่มีด่านจริงๆแล้วถ้าไม่มีแขนขาอาณาจักรเอาไว้แล้วเนี่ย เมืองหลวงนะโอกาสจะแตกได้ง่าย คืออะไรเราเขาบอกว่าประเทศไหนเราที่จะที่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 มีความปรารถนาอยากจะครองเมืองหลวงเมืองของวรมันมากที่สุดเนี่ยก็คือเมืองเวียดนาม คือเวียดนามนี้เนี่ยเขาไม้มั่นปั้นมืออยากจะปล้นสะดมอยากจะครอง อยากจะเอาอาณาจักรของวรมันเนี่ยออกไป เพราะว่า วรมันเนี่ย คือมันเป็นเมืองเขาเรียกว่าอาณาจักรของวรมันมันเป็นอาณาจักรของ เขาเรียกของผู้วิเศษนะ เพชรนินจินดาอะไรต่างๆเพชรพลอยอะไรต่างๆเนี่ยมันมากมายมหาศาลนะ มันจะขนจะกินยังไงค้าขายยังไงก็มันไม่มันก็ไม่หมดสักทีอ่ะ มันมีมันมีมันมีขุมทรัพย์ของเขา ที่จะเป็นพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปนี่เนี่ยก็คือชัยวรมันที่เจ็ดนี่แหละที่จะเป็นพระศรีอเมตไตรในอนาคตอันใกล้ ทีนี้จากนั้นเป็นต้นมา ทุกคนต่างก็หลั่งไหลที่อยากจะไปฝากเนื้อฝากตัวสาบาน และก็ร่วมอธิษฐานอยู่ในแผ่นดินของท่านก็คือแผ่นดินของเมืองอินทปัตนคร ในครั้งนั้นเนี่ย ทีนี้ ทั้งหลายเมืองอ่ะตั้งแต่เมืองสกลนครตั้งแต่สุโขทัยตั้งแต่เมืองลพบุรีตั้งแต่เพชรบุรีอะไรต่างๆเนี่ยไปกันหมดนะ จะขอไป จะไปร่วมเนี่ยไปเขาเรียกว่าไปสักการะบูชา แผ่นดินมหาจักรพรรดิและจะขอร่วมเป็นสาวกร่วมร่วมเป็น ร่วมเป็นเขาเรียกว่า ลูกหลานท่านน่ะลูกหลานชัยวรมันที่เจ็ดน่ะ ทีนี้ในเรื่องของพงศาวดารเนี่ยเขาก็จะเขียนเอาไว้ว่า ถ้าใครมีความประสงค์ ที่อยากจะไปเกิดหรือว่าอยากจะไปบรรลุมรรคผลนิพพานเนี่ยในยุคในยุคของชัยวรมในในยุคของพระศรีอเมตไตรเนี่ย ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยเดินทางไปสักการะบูชาแผ่นดินและบัลลังก์ และเมืองของมหาจักรพรรดิ คือเมืองของชัยวรมันที่เจ็ด ที่จากนั้นเป็นต้นมาไอ้ความรู้เนี่ยความรู้ความเข้าใจในยุคนั้นเนี่ย มันก็บางบางครั้งมันก็เกิดสงคราม พอมันเกิดสงครามขึ้นมาก็ทำให้วัฒนธรรมหรือว่าขนบธรรมเนียมเนี่ยมันถึกมันทำการลืมเลือนไป แล้วก็ภาษาขอมมันก็ไม่ใช่ภาษาที่คนธรรมดาทั่วๆไปเนี่ยมันจะแปลกันได้ แต่มันมีภาษาขอมที่เขาจะเขียนเอาไว้เป็นลายลักษณ์อักษรว่า ถ้าใครที่มีความประสงค์ อยากจะไปเห็นแผ่นดินมหาจักรพรรดิ ก็ขอให้ไปเมืองอินทปัตนคร ถ้าใครอยากจะร่วมเกิดในยุคของพระศรีอเมตไตร และได้ได้บรรลุธรรมได้ตรัสรู้ในยุคของพระศรีเมตไตรเนี่ย ก็ให้ไปบนบานศาลกล่าวสักการะบูชาอยู่บนแผ่นดินอินทปัตนคร ทีนี้มันก็ไม่มันก็คนเขาก็จะรับรู้กันหมดนะ เขาก็รับรู้กันหมดเขาก็ไม่ได้มีเหตุผลอะไรจนมีอยู่วันหนึ่งแผ่นดินเนี่ยระหว่างเมือง ระหว่างระหว่างเสียมกุกเนี่ยกับไอเขาเรียกว่ากับอินทปัตนครเนี่ย ทำการแยกทางกัน พอทำการแยกทางกันขึ้นมาเนี่ยแผ่นดินของพระโพธิสัตว์นั้นเนี่ย ได้ตกไปอยู่ อีกกลุ่มหนึ่ง แต่ทีนี้พอตกอยู่ในกลุ่มหนึ่งขึ้นมาก็ปรากฏขึ้นมาว่า เขาก็เลยเอาสมบัติมหาจักรพรรดิเนี่ย เอามาคือมาหารายได้อะ ถ้าใครจะไปกราบไหว้ไปชื่นชมสมบัติมหาจักรพรรดิเนี่ยต้องเสียเงินนะ ค่าตั๋วเท่านั้น ค่าโรงแรมค่ากินค่าอยู่ ซึ่งมันผิดมัน มันจะผิด กับสมัยโบราณ คือสมัยโบราณนี้เนี่ยเขาไม่ให้มี จะมีได้ก็เฉพาะแค่ไปหยอดค่าน้ำค่าไฟไปหยอดไอ้ตู้ไอ้ตู้ทานน่ะ คนที่จะเดินทางไปนี้นี่เขาจะมีโรงทานเลยโรงทานเยอะแยะไปหมดเลย พวกเศรษฐีมหาเศรษฐีลูกน้องของชัยวรมันที่เจ็ดน่ะตั้งโรงทานเอาไว้เลย สำหรับคนที่เดินทางไปไกลๆ ไปกินไปอยู่ไปรับไปนอนได้ ในที่ที่เขาจัดสรรเอาไว้ให้ ทีนี้พอแต่ รูปแบบของการปฏิบัติต่อแผ่นดินมหาจักรพรรดินี้เนี่ยถูกเปลี่ยนออก แล้วทำยังไงล่ะ ถึงจะทำให้แผ่นดินมหาจักรพรรดินั้นเนี่ย คือได้รับได้รับความ เขาเรียกว่า ได้รับความสมบูรณ์และไม่ ทรงเอาไว้ซึ่ง เหตุและผลเหมือนสมัยโบราณได้ ในที่สุดก็ปรากฏขึ้นมาว่า มีเมืองเมืองหนึ่ง ซึ่ง มีมีฐานะเท่าเทียมกันกับเมืองอินทปัตนคร นั่นก็คือเมืองสีหนคร โดยเขาสรุปไปว่าเมืองสีหนครแห่งนี้เนี่ย เมื่อประมาณพันปีเนี่ยเป็นที่ประสูติของชัยวรมันที่เจ็ด ก็คือตรงนี้นี่แหละ อะไรล่ะเป็นเหตุที่ทำให้เขาว่าชัยวรมันที่เจ็ดนี้เนี่ย ทำไมท่านจะต้องมาเกิดอยู่ตรงนี้ เราก็ให้เหตุผลให้ฟังว่าเขาให้เหตุผลนะว่า คือศาสนาพราหมณ์นี้เนี่ย ศาสนาพราหมณ์เนี่ย แม่นี่จะต้องอุ้มท้องนี้เนี่ยมาเกิดเขาเรียกว่ามาคลอดอยู่ที่เมืองแม่ มันเหมือนกับพระพุทธเจ้าเจ้าชายสิทธัตถะน่ะ ว่าแทนที่ท่านจะเกิดอยู่ในวังก็เปล่าเลยท่านจะเกิดอยู่เมืองนี้เลย ทีนี้มาแล้วไปไม่ถึง พอไปไม่ถึงแล้วขบวนของท่านนี่ก็เลยมาอยู่ตรงนี้แล้วก็คลอดคลอดชัยรมันที่เจ็ดน่ะอยู่ตรงนี้ แต่เขาก็รู้กันนะ แต่มันแต่รู้กันในในในลักษณะของคำว่าที่เกิดของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด พอหลังจากที่ชัยวรมันที่เจ็ดนั้นเนี่ยคือท่านเมื่อประมาณตอนท่านที่มีชีวิตอยู่ ท่านก็ปรารภแล้วว่า คือท่านจะสร้างพระนครให้ยิ่งใหญ่ที่สุดเนี่ย คือเทียบเท่ากับเมืองพระนครเทียบเท่ากับอินทปัตเนี่ยอยู่ตรงนี้ ทีนี้สาเหตุมาจากอะไรเรา ทำไมท่านถึงต้องเร่งรีบอยากจะสร้าง และอยากจะเห็น ท่านก็คงจะมีญาณอย่างรู้ว่า ต่อไปเนี่ยเมืองของท่านแผ่นดินของท่านนั้นเนี่ย คนจะไม่มีโอกาสได้เข้าไปสักการะบูชา หรือไปตั้งความปรารถนา เพราะอะไรเหรอ เพราะว่า คนนี่จะเห็นว่ามันทำรายได้ มันสามารถหาเงินเข้ากระเป๋าได้ ในที่สุดก็เป็นอย่างนั้นจริงๆมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ ถ้าใครที่จะไปเที่ยวนครวัดนครธมหรือว่าปราสาทน้อยใหญ่ต่างๆเนี่ย ก็จะต้องเดินทางไป มีทั้งค่าตั๋ว ทั้งค่ากินอยู่อะไรต่างๆแต่ในยุคของชัยวรมันที่เจ็ดนี้เนี่ยค่าตั๋วไม่มีเขาจะมีโรงทานตั้งเอาไว้ เพื่อให้ชาวบ้านชาวเมืองอะไรต่างๆเนี่ย เขาเดินทางไปสักการะบูชา และก็ไปร่วมความปรารถนาของกับพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด คือท่านปฏิบัติตัวอย่างนี้ แต่พอมาในยุคหลังๆนี่ก็ปรากฏขึ้นมาว่าทุกอย่างก็เสียแต่เงิน มันไม่สะดวก กับคนที่มีความใฝ่ฝัน อยากจะไปร่วมเกิดกับชัยวรมันที่เจ็ด จนมาถึงครึ่งพุทธกาลเนี่ยก็คือมาถึงในช่วงนี้แหละวันนี้แหละ
ครับ
เมืองศรีหานครเนี่ยก็เลยถูก ยกขึ้นมาพิจารณา แล้วก็จะยกฐานะไอ้ป่าป่าอย่างนี้นี่แหละ ให้มาเป็นเมืองเมืองมหาจักรพรรดิ
สาธุ
เมืองที่ ใครก็แล้วแต่ที่ได้มา และได้มาเห็น ให้รู้เอาไว้ด้วยว่า นี่แหละคือที่ประทับของศรีอริยเมตไตรหรือว่า ชัยวรมันที่เจ็ด
สาธ
ใครอยากจะไปเกิดร่วมกับท่านอะไรต่างๆไปตั้งความปรารถนาก็มาตั้งตรงนี้
ุ
ทีนี้ก็ปรากฏขึ้นมาว่า สมบัติมหาจักรพรรดินี้เนี่ยหน้าตาเป็นอย่างไรและมันใหญ่ขนาดไหนอะไรเป็นเหตุที่ทำให้ คำสมสมญานามว่าเมืองมหาจักรพรรดิ เขาก็ให้เหตุผลว่า ปราสาทร้อยหลังพันหลังที่อยู่ในเมืองเสียมเรียบทั้งเมืองน่ะนะ